คอนเทนต์นี้นะครับเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม แต่ถ้าเด็กจะ enjoy ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม เป็นคอนเทนต์ Family Friendly นะฮะ สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to HereHem Rare Item Channel ครับผม วันนี้เราจะมา unbox Hydro-Man ครับผม อ่า ก็ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ก็คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ กด subscribe นะฮะพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันนะฮะ ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ถ้าใน Facebook ก็ get notification แล้วก็ see first ด้วยนะฮะ อ่าสามร้อยหกสิบ องศา love love เลยครับผม อ่า ก็เป็นโลโก้ Spider-Man นะฮะ แล้วก็เป็น Build a Figure Molten Man นะฮะ นะ แล้วก็ Hydro Man ครับผม Hydro Man เป็นตัวร้ายของ Spider-Man นะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็น Molten Man ที่เป็นชิ้นส่วน baf นะฮะ อ่า นี่ก็เป็นด้านข้าง Hydro Man กราฟิกแบบ comic ครับผม อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะ เพียงแต่กลับด้านนะฮะ นะด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับผม อ่า แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็มี เอ่อเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะฮะ Hydro-Man แล้วก็มี Molten Man ที่เป็น baf นะ แล้วก็มี figure ที่ใน wave นี้นะฮะ อ่า ก็จัดไปนะครับ ซูมใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า figure ใน wave นี้นะฮะ Molten Man เอ่อไม่ใช่ Molten Man Hydro Man เป็นตัวที่สามครับผม อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของ Hydro Man นะฮะ อ่า ถ้าอ่านลำบากนะฮะ อาจจะต้อง เดี๋ยวนะ ซูมแป๊บนึงนะฮะ Knocked into the ocean by Spider-Man during the testing of an experimental generator, Maurice Bench gained the ability to transform his entire body into water นะครับ Maurice Bench นั่นเองนะครับ ก็คือ Hydro Man นั่นเองนะอ่านะฮะ ปรับโฟกัสกล้องเล็กน้อยนะฮะ โอเค ก็นี่ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาของตัวกล่องนะครับผมนะเรามาดู Art Story ของเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะฮะ ก็ Hydro Man นี่ก็เป็นเอ่อเวอร์ชัน comic นะฮะนะเป็น figure ในตัว comic ครับผม หรือตัวหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะฮะ ก็ Hydro Man เนี่ยปรากฏในนะฮะ Spider-Man Far From Home ครับผมใน Marvel Cinematic Universe นะฮะ หรือ mcu นั่นเองนะฮะอ่าปรากฏว่าเจ้า Hydro Man เนี่ยนะฮะเป็นโฮโลแกรมของ Mysterio ครับผมอ่า Mysterio ก็แสดงโดย Quentin Beck นะฮะในเรื่อง Spider-Man Far From Home นะฮะ นี่ก็เป็น Art Story คร่าวๆของ Hydro Man ครับผมนะต่อมานะฮะ appreciate detail ของ figure หน่อยไหมฮะนะเรามาจัดการเลยครับผม ตัดเจ้ากล่องกล่องนี้นะฮะ unbox กันเลยนะฮะเอาคัตเตอร์สกิดไปนิดเดียวนะฮะ นั่นเองนะครับผม แล้วก็เปิดเปิดสลักหน่อยนึงนะฮะ ก็เปิดฝา อ่าแค่นี้เองนะฮะ นี่มีตัวเลขอะไรบางอย่างนะที่เป็นเหมือนกับรหัสนะฮะ รหัสสินค้าอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนั้นนะก็ดึงออกมาเหมือนลิ้นชักเลยครับผมอ๋อด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเป็นกระดาษสีเทาธรรมดานะฮะ ปูม Hydro-Man นะผมอ่าถอดออกมานี่ก็เป็น background นะฮะเป็นประมาณว่าแยแมงมุมนะฮะนะด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับผมแกะกล่องมานะครับฝาจะเป็นฝาสองชั้นนะฮะก็เปิดฝาออกมาอย่างนี้นะ ก็อีกชั้นหนึ่งก็เป็นตัว figure เลยนะฮะนะเรามาถอด baf ชิ้นส่วน baf ของ Molten Man นะฮะที่มากับ Hydro Man นะแม่มันแมนทั้งคู่เลยนะทั้งสองตัวนี้นะ คือ HereHem ต้องสารภาพว่าที่ซื้อตัวนี้เนี่ยเพราะว่าแม่ราคาดีจริงๆนะฮะได้มาราคาดีมากนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือ อยากได้หัวของ Molten Man นะไม่ได้อยากได้ทั้งตัวอยากได้แค่หัวนะฮะ ก็คือเป็นคนที่เก็บ สะสมหัวนะเออหัวมันสวยนะฮะ หัว figure นะโอ้รู้สึกจะแน่นพอสมควรอ่าโอเค ออกมาแล้วครับผม อ่า appreciate detail นะฮะ นี่ก็คือรายละเอียดของเจ้าหัว Molten Man นะฮะ นะหรือว่าจะตัว ลาวาที่ Mysterio นะฮะ อันนี้ spoil นะฮะนะ Mysterio สร้างเอ่อโฮโลแกรมที่เป็นภาพภาพประมาณว่าโฮโลแกรมภาพหลอนหลอก spider-man นะฮะ เป็นตัวลาวาตัวนี้นะฮะ เพื่อหลอกเอ่อหน่วย SHIELD หน่วย Nick Fury นะให้ spider-man มาช่วยนะฮะ นี่ก็ Molten Man นะครับผม ในหนังนะ เออ ก็ประมาณปีหนึ่งมาแล้วนะฮะ อ่า นี่ก็ Hydro Man นะฮะ ถอดแขนมา ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะถอดแขนถอดขาออกจากบล็อกนะฮะ แล้วก็ดึงออกมาเลยครับผม อ่า เรียบร้อยนะฮะ พลาสติกไว้ด้านล่าง นี่ก็เดิมๆนะฮะ Hydro Man ออกมาจากแพ็กเกจนะ มีน้ำ มีน้ำเป็นตัวช่วยตั้งนะฮะ ขาตรงนี้นะ อ่า เราซูมกล้องแป๊บนึงนะฮะ น่า เรามา appreciate detail กันหน่อยเลยไหมฮะ ชื่นชมตัว รายละเอียดนะฮะ นี่นะฮะ unbox ออกมาเดิมๆก็จะหน้านี้นะ นี่ก็เป็นมินิรีวิวนะฮะ ก็ เรียกได้ว่า เจ้าตัวนี้นี่สวยมาเลยทีเดียวนะฮะ ลูกเล่นเพียบนะฮะ เพราะว่า Marvel Legends เนาะ โดยเฉพาะเจ้าเอฟเฟกต์น้ำเนี่ยนะฮะ Hydro Man ก็นะเป็นตัวที่ เอ่อน้ำนั่นเองนะฮะเป็นมนุษย์น้ำอย่างหนึ่งนะ <laughs> Hydro-Man นะ นึกไปถึงไอซ์แมนเลยนะฮะไอซ์แมนในเรื่อง X-Men นะเจ้าตัวนี้นี่รู้สึกว่าคุ้มจริงๆนะฮะคุ้มตรงที่ว่าได้ชิ้นส่วนเอฟเฟกที่ทั้งตรงขานะแล้วก็แขนนี่ก็เป็น แบบว่าเอฟเฟกแบบนะฮะมือแบบ นะนึกไปถึงลูฟี่มนุษย์ยางนะฮะที่สามารถ ขยายมือของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นได้นะอะไรแบบนี้นะอารมณ์แบบนึกไปถึงลูฟี่มนุษย์ยางเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็ Hydro-Man ของ Marvel ครับผม อ่า ก็ ต่อไปนะฮะเรามาดูในส่วนของ Art of Compare กันดีกว่าครับผมอ่า เดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่าจะตั้งไม่อยู่นะฮะจะต้องจัดขานิดนึงนะฮะ อ่ะ เอาแขนลงดีกว่านะ รู้สึกว่าเอาเอาเอาแขนขึ้นแล้วเอ่อทำให้ยืนไม่ได้นะยืนคือต้องตั้งดีๆตั้งแบบอันนี้นิดหนึ่งเซตนิดหนึ่งอ่ะ Art of Compare นะครับ Love Love เลยครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวที่ HereHem custom made เองนะฮะก็เป็น Emma Frost นะฮะ นะก็เป็นงานงานที่ custom made หรือว่า modify เองนั่นเองนะฮะเอ่อเป็น Emma Frost ในเรื่อง X-Men จริงๆชุดนางจะเป็นชุดดำนะแต่ว่านะฮะใช้ชิ้นส่วนมาจากหลายๆชิ้นส่วนนะฮะเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะฮะถ้าใครสนใจในการ modify Emma Frost ชุดขาวนะครับเพราะว่า Marvel Legends ยัง ไม่เคยทำ Emma Frost ชุดขาวมาเลยนะฮะ HereHem ก็เลย custom made เองเลยครับผมอ่ะ Art of Compare ตัวต่อไปก็คือ McFarlane Toy Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะฮะ นะหรือว่า พี่ท็อตแม็กฟอร์เรนของเรานั่นเองนะฮะนี่ก็เป็น compare ให้ดูครับผมนะเรียกว่านางเล่นเบสมาเลยนะอ่า ก็นะฮะ Hydro-Man Wonder Woman นะฮะแล้วก็ Emma Frost ฮะเรียกได้ว่า Wonder Woman นี่เป็นเนื่องจากว่านางเป็น god เป็นเทพนะเป็นเทพอย่างหนึ่งนะฮะตัวนางก็เลยใหญ่ๆนะก็เรียกได้ว่าสเกลเจ็ดนิ้วแต่ก็เอามาเล่นกับตัว Hydro-Man เนี่ยก็ เข้ากันอยู่นะฮะเพราะว่านางเป็นเทพนางก็ตัวใหญ่กว่ามนุษย์ปกติทั่วไปอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะอ่านั่นแหละฮะนะครับผม Art of Compare ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรา จับเจ้าซีนทั้งสองตัวนี้ออกจากซีนก่อนนะฮะ อ่าโอเค เรตติ้งนะครับที่ HereHem ชอบเจ้าตัวนี้นะครับ unbox ออกมารู้สึกว่า มันคุ้มดีนะฮะมือใหญ่ๆนะพลาสติกได้เนื้อพลาสติกมาเยอะนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์น้ำอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ได้หัวของเจ้าเอ่อ Molten Man มาด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าชอบจริงๆครับผม HereHem นะครับรู้สึกถูกใจมากนะ HereHem ถูกใจสิ่งนี้นะฮะก็ให้ไปแปดคะแนนแล้วกันครับผมอ๋อแม่ชอบจริงๆนะฮะก็นั่นแหละนะครับผม อ่ะ แฮชแท็ก HereHem นะครับ ก็ไปติดตามเฮียเหมได้ทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียนะครับนะ ก็ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันนะฮะ ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ มีของไม่มีของไงยังลองดูก่อนนะฮะ อ่า แล้วกลับมาพบกับ episode ต่อไป เร็วๆนี้ครับผม love love ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ รู้สึกว่า Hydro-Man อยากจะนอนนะฮะ <laughs> เฮียเหมลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ